จำลองเหตุการณ์เวลาเจอกลัฟให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าเขาทักทายกันยังไงให้ให้ริวเซเป็นกราฟไหนริวตะลองทักทายกราฟให้ดูหน่อยได้ไหม This is กลัฟ
กลัฟซัง
อืม yeah
ガルフさんね。
กลัฟซัง
ああ、
で、リュウタ。
ちょっとあれ、サングラスはないか。
あ、まあ、サンしてたんかな。
เดี๋ยวขอขอขอเวลาแป๊บนึงค่ะ
してた。
その時あのガルフさん、あの、ガルフさん
ขอขอเป็นพี่กัฟก่อน
อ่าอ่าโอเคโอ
サングラスしたんで。
ตอนนั้นคุณกัฟเขาใส่เอ่อแว่นตาดำนะคะแว่นกันแดด
เคโอเค อ๋อโอเคโอ้ว้าว
ああ、あ、ガル、
え、ガル
อืม
ガルフだ。
โอ้คุณกัฟค่ะ
ガルフさん。
โอเค
おおおお
ตอนนี้คุณริวตะเห็นคุณกัฟนะคะแล้วก็ตกใจ
อ๋อตกใจก่อนตกใจก่อนเออเออเออ
挨拶、挨拶したのかな。
ตกใจ
เออเออ
その時なんでびっくりしたんですか
เออฮะ
あ、まず、あ、本物だ。
ตอนนั้นที่เห็นที่ตกใจเพราะว่ารู้สึกแบบโอ้นี่ตัวจริงเลยนี่นะ
อ๋อน้องก็จะเป็นจะเป็นประมาณนี้นะคะ
ใน その後はその後どうしましたか
อ๋อ <laughs>
เห็นหน้าแล้วก็ทำตัวไม่ถูกแล้วก็
สวัสดีครับ
ああ、สวัสดีค้รับ
โอ
พนมมือไหว้สวัสดีครับ
อ๋อไหว้เลยเหรอ โอ้น่ารักมารยาทดีมากๆอืม
มือไม้อ่อนค่ะ แล้วคุณกัฟก็ไหว้กราบสวัสดีครับต่อ
あ、写真撮ってる。ピクチャー。
แล้วก็ถ่ายรูปกันอยู่นะคะตอนนี้
顔が引きつってる、顔が。顔が引きつ
อันนี้อันนี้คือเชื่อได้ใช่ไหมคะ
これ本当の話ですよね。冗談じゃないですよね。อันนี้เรื่องจริงค่ะ
อื มโอ้ว้าโอเค
でその時はまだタイ語も、あの、英語も全然今よりできてなかったんで、ただただも
อืม
แล้วก็ตอนสมัยนั้นนะคะเป็นช่วงที่เขายังไม่ได้เรียนภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษก็ยังไม่ได้แข็งแรงมากเท่าไหร่
ちょっと見るみたいな。そうなんだよね。
อืม
พอเห็นคุณกัฟก็คือแบบว่าเหมือนได้แต่มองมองยิ้มยิ้มแบบเม้มปากแบบไม่รู้จะพูดอะไรดีอย่างนี้นะคะ
ちょっと見てくれ。
うん。
う。でも今ではペラペラになりました、どっちも。
หรอ
แต่ว่าตอนนี้คุยเก่งแล้วไม่ว่าจะภาษาอะไรภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็เข้ามาเลยนะ
そうなの。
โอ้
คะ
จริงเหรอคะโอ้เก่งมากๆเลยเนาะหกเดือนนี้ได้อะไรไปเยอะมากๆเลยตอนมาอยู่ไทยนะคะ
ドヤ顔いらん。